ปิดท้ายกันด้วยของหวานนะครับ จะต้องบอกว่าเมนูนี้เนี่ยเป็นเมนูที่ดูเหมือนธรรมดา แต่เรามาทำให้พิเศษครับ และของหวานสูตรนี้นะครับก็มีชื่อยาวนิดหนึ่งครับ คุกกี้ช็อกโกแลตชิพในเค้กกล้วยหอมหน้าอัลมอนด์ครับ ก่อนอื่นนะครับเดี๋ยวเรามาเริ่มทำตัวเจ้าคุกกี้ช็อกโกแลตชิพกันก่อนนะครับ เพราะว่าผมจะใช้เจ้าคุกกี้โดตัวนี้ครับใส่ลงไปในเนื้อเค้กกล้วยหอมครับ มีเนยมีน้ำตาลทราย แล้วก็มีน้ำตาลทรายแดงครับ ใส่ลงไปก่อนเลยนะครับ หลังจากนั้นเราก็ตีให้เข้ากันครับ หลังจากนั้นนะครับเราจะใส่ไข่ครับ แต่ไข่เนี่ยเราจะไม่ใส่ทั้งฟองนะฮะเราจะใส่แค่2ช้อนโต๊ะ ดังนั้นเราต้องตอกไข่ตีให้ละเอียดแล้วค่อยใส่ลงไปครับ ตีให้เข้ากัน หลังจากเข้ากันดีแล้วนะครับ เราก็จะใส่แป้งลงไปครับ ซึ่งเราจะใส่เบกกิ้งโซดาลงไปด้วยครับ เศษ1/4ช้อนชา เกลือครับ เศษ1/4ช้อนชาครับ ผสมให้เข้ากันดีครับ แล้วก็ใส่ลงไป หลังจากนั้นนะครับเราตีเบาๆครับผม พอเข้ากันปุ๊บก็หยุดเลยครับ อันนี้นะครับเป็นช็อกโกแลตชิพครับ วันนี้ที่พลใช้นะฮะจะแตกต่างจากทุกครั้งนิดหนึ่ง เดี๋ยวเราลองมาสังเกตดูนะครับ วันนี้ที่ผมใช้จะเป็นคุกกี้ช็อกโกแลตชิพเม็ดใหญ่นะครับ ใช้ทั้งหมด 150 กรัมครับ ความโดดเด่นของคุกกี้ช็อกโกแลตชิพเนี่ยนะครับก็คือการทนความร้อนครับ เวลาที่เราไปอบใช่ไหมฮะ เราจะสังเกตว่าพออบสุกเสร็จแล้วเนี่ยตัวช็อกโกแลตชิพก็ยังจะมีลักษณะเป็นเหมือนหยดน้ำอยู่นะฮะ อันนั้นเป็น คุณสมบัติที่พิเศษของตัวช็อกโกแลตชิพครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ เดี๋ยวเราจะนำไปพักไว้ในตู้เย็นครับ ระหว่างที่เราตีตัวเค้กกล้วยหอมครับเอาละครับในการทำเค้กกล้วยหอมสูตรนี้แสนจะง่ายนะครับ เรามีแป้งนะครับ แป้งสาลีอเนกประสงค์ อบเชยนะครับ ผงฟูครึ่งช้อนชาเช่นเดียวกันครับ เกลือครึ่งช้อนชาครับเบกกิ้งโซดานะฮะเยอะนิดหนึ่งครับ อันนี้คือส่วนประกอบของแห้งทั้งหมดนะครับ หลังจากนั้นนะฮะเรามาดูส่วนประกอบของเหลวว่ามีอะไรบ้าง เรามีกล้วยครับผม กล้วยก็ใช้1ผลครับ ใส่ลงไปในชามผสมนะครับ บดครับผม หลังจากนั้นนะครับก็ใส่โยเกิร์ตลงไปครับ ตามด้วยน้ำมันรำข้าว แล้วก็คน คนให้พอเข้ากันนะครับ นอกจากนั้นก็มีกลิ่นวานิลาด้วยนะครับ1ช้อนชาครับ คนให้เข้ากันนะครับ หลังจากนี้นะฮะไข่ไก่2ฟองครับผมตอกลงไปในชามผสมเลย เราตีให้ฟูเล็กน้อยครับ ขึ้นฟูเล็กน้อยแล้วนะครับใส่น้ำตาลทรายลงไปครับผม แล้วก็ตีต่อให้ ฟูแล้วก็เนียนดีครับ ประมาณสัก 3-5 นาทีครับ เอาละเราได้ไข่ที่ฟูดีแล้วนะครับ สิ่งต่อไปที่เราจะทำก็คือการใส่ของแห้งลงไปครับก่อนที่จะใส่ลงไปผมแนะนำนะฮะว่าคนเล็กน้อยครับค่อยๆล่อนลงไปทีละครึ่งนะฮะ ก็ล่อนลงไปจนหมดนะครับ ตีเบาๆอีกครั้งหนึ่งครับ ส่วนประกอบจะค่อนข้างเหนียวนะครับ เราใส่ของเหลวของเรานะฮะที่เตรียมไว้ส่วนประกอบกล้วยครับ ใส่ลงไปครับ ตีให้เข้ากันครับ เรียบร้อยดีแล้วครับ หลังจากนั้นนะฮะผมก็จะใส่ลงในพิมพ์ซึ่งพิมพ์เนี่ยเตรียมไว้แล้วเรียบร้อยครับเราใส่ตัว batter ของเค้กกล้วยหอมลงไปเลยครับ เดี๋ยวให้กระจายทั่วๆดีนะครับ เสร็จแล้วนะครับเราก็จะไปเอาตัวคุกกี้โดที่เราแช่เย็นไว้ครับ ใช้ที่ขูดไอศครีมนะครับตักขึ้นมาเป็นก้อนๆฮะแล้วก็ใส่ลงไปในเค้กกล้วยหอมเนี่ยครับหลังจากนี้นะครับเราจะโรยอัลมอนด์ให้ทั่วๆเลยครับ อัลมอนด์ที่เราใช้ในสูตรนี้นะครับ เวลาที่เราใช้อัลมอนด์สำหรับการแต่งหน้าขนมนะฮะ เราจะใช้เป็นอัลมอนด์สไลด์ครับ เขาจะมีลักษณะที่บางแล้วก็เวลาสุกแล้วสีจะสวยนะครับ เราก็โรยๆลงไปนะฮะทั่วๆบริเวณตัวเค้กเวลาที่เราใช้เนี่ยนะครับจะสังเกตอัลมอนด์ของพลเนี่ยนะฮะ จะเป็นลักษณะที่เป็นซิปให้ล็อกได้นะครับใช้เสร็จแล้วปิดได้มิดชิดไม่หืนนะครับ เอาละพร้อมเข้าอบแล้วครับเราจะอบ บัวเค้กของเรานะครับเป็นเวลา 40 นาทีครับ สีสวยแล้วก็สุกดีแล้วนะครับ ดูที่ตัวอัลมอนด์ของเรานะฮะจะสีน้ำตาลอ่อนๆสวยมากทีเดียวครับเค้กเย็นลงแล้วนะครับเดี๋ยวเราก็จะมาตัดเป็นชิ้นสวยงามเอาละเราสามารถโรยไอซิ่งได้ด้วยนะครับเล็กน้อย ลองมาดูเนื้อของเขากันนะครับก็จะเป็นเค้กกล้วยหอมนะครับที่มีคุกกี้ช็อกโกแลตชิพแทรกอยู่เป็นระยะระยะนะฮะและนี่ก็คืออีกหนึ่งเมนูที่เรานำมาฝากวันนี้ครับกับคุกกี้ช็อกโกแลตชิพในเค้กกล้วยหอมหน้าอัลมอนด์ครับ พบกับเมนูสร้างสรรค์ใหม่ๆได้ตลอดเวลานะครับแฟนๆ YouTube Subscribe สิครับ